สวัสดีครับ อยู่กับผมกูโมนะฮะอยู่กับรายการฮาไปวัน TV ฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม เอ่อ ก็มันก็ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ part ที่เก้ากันแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าเงินข้างบนผมหายไปไหนหมดจาก part ที่แล้วล้านกว่าทำไมเหลือแค่แปดแสนก็ ไม่อยากจะมัวนะ ใช้อะไร <laughs> ไปทำอะไรหมด ก็ไปปลดล็อกตัวละครนะฮะ แต่ก็ยังไม่หมดหรอก แล้วที่จริงตรงนี้มันให้ใช้พลังของซูสตอมนะฮะ แต่ผมทำไปแล้วพออัดครั้งหนึ่งแล้วมัน fail ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่ โอเค ไปกันเลย ขี่ยานไปครับ
Deep in Central Europe lies a small nation known as Latveria, ruled by Victor Von Doom. Don't let the rustic look of Doctor Doom's castle fool you. It has incredibly advanced weaponry hidden behind its stone walls. Even really good internet.
โอเค กำลังไปบุกบ้าน โอเคครับ มาแล้ว
You call it the Fantasticar. Whew. Nice. Does it come with satellite radio?
ก็ตะกี้เน็ต มันหลุดอีกแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉากมันไม่ได้ไปไหนหรอกตะกี้
Local weather is dreary with an eighty percent chance of bad guys.
And a hundred percent chance of incoming fire.
Setting the Fantasticar to autopilot so we can jump in.
Human Torch and I will secure the landing zone.
โอ้ nothing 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 ต้องเปลี่ยนเป็น nothing นะ เก็บเหรียญได้เยอะ
I think we've been spotted.
โอ้ย มือน่ะ frame rate แม่งตกอะตรงเนี้ย
Uh, rock beats explosives.
ตกแบบโคตรมหาตกนะฮะ ไม่ได้ตกธรรมดา
There it is! Everyone get ready!
โอเค
What do you know? Johnny came through for once.
โอเคฮะโอ้ย พลาด ครั้งที่แล้วผมเล่นได้เยอะกว่านี้อีกอะตอนหล่นอะ
I saw this in a movie once.
Green Goblin's here.
นี่มันเครื่องบินของกินกอบ
Doom's hiring every baddie he can find.
บินนี่ว่ะ
I wonder what kind of benefits he offers.
Must be decent. He's got an army of security guards, too.
ชิปหายแล้
Ben, I believe some clobbering's in order.
ว
Ah, Sue, you ruined my line.
Director Fury, come in. We've been knocked off course.
เราใช้ nothing ดีกว่าฮะ nothing เขาโห ด
Please respond.
เขามาแรงฮะ ช่วงนี้เขามา
It's no use.
แรงเดี๋ยว save แป๊บเผื่อเกิดเหตุขัดข้อง
Something's interfering with our comm signal. Doom must have a jamming device nearby.
เออ เฮ้ยเออ เจอ nothing หน่อย ผมว่าฮักแม่งเก่งกว่านะ ถ้ามันยังไงไม่รู้ว่ามันตีแบบ มันตีแบบเดียวๆอ่ะ เออ เข้าใจอ่ะ ฮักมันตีแบบ ถ้าเกิดกด บี มันจะอะไรวะ เขาเรียกว่าไง ตีคู่อ่ะ แบบ เอามือมาตบอ่ะ เออ แต่นัตติงไม่ใช่ เฟี้ยง ก็ได้เล่นเป็นสี่พลังคนกายสิทธิ์นะฮะ โอเค หลายๆคนรู้จักกันดีแหละ ใครไม่รู้จักก็บ้าแล้ว อ๋อ เฮ้ย ลิลิชาร์ดมันทำอันนี้ได้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย อันนี้ก็พลังเหมือน เหมือนอะไรวะ เหมือนจินเกใน X-Men นะฮะ ไม่ประกอบบันไดแน่เลย โอเค เงี้ยแหละ ไปได้แล้วเนี่ย เห็นไหมโห ระดับนี้แล้วไม่พลาดแน่นอน นี่มันบ้านของดูมนะฮะ อืม เก็บเงินก่อน ตะกี้ลงมาได้น้อย ถ้าเกิดตอนลงมาใครแม่นจริงๆนี่ได้ประมาณสองอันเลยหรือสามอันเลยนะฮะ ขอแค่อย่าพลาดต้องเหรียญน้ำเงินน่ะ แต่ผมแม่งพลาดหมดเลยอ่ะ เข้าใจอ่ะ โอเค แล้วฮิวแมนทอสอยู่ไหนเนี่ย คืออะไร บันไดแน่เลยผมว่า จริงด้วย เปลี่ยนเป็นซูแป๊บ เงิน แล้วก็กดบี อ๋อพลังเหมือนนี่นี่ เหมือนอะไรว่า กัปตันนะฮะ แล้วก็ทางเปิด ก็ได้อยู่นะ กระโดดแม่งเลย ชิบหาย โอ้โห โดดทีนี่ แทบไม่อยากจะเล่นเลย โชว์กักให้ชาวบ้านเขาเห็นนะฮะ ไม่มีหน้าของดอกเตอร์ดูมเต็มไปหมด อืม อือ อือ แม่งตีเบาอ่ะ ใครแม่งทักอะไรนักหนาวะ เอาช่างแม่งช่างแม่ง ใครจะทักเรื่องของเขาฮะ
That dish looks like the source of the interference. We've got to disable it.
อะไรเอ่ย ทุบ ทุบ
It's clobbering time!
ทุบ เฮ้ย อือ เนี่ย มันแบบตีแนวตรงอะฮะ ไม่ได้ตีแนวกว้างอะผมชอบตีแนวกว้างมากกว่ากดบี ก็พอๆกับฮักเลยนะ ผมว่า เฟียใส่ใช่เปล่า ไม่ใช่ นี่ เก่งจากไหน เออ นั่นติด ติดเหรอฮะ ติดเหรอ อือ คิดจริงแล้วโหดจริงนะ ประกอบ เอ้ยนะติงประกอบได้เปล่า ประกอบไม่ได้ฮะ แต่ปาหินได้ อืม ไม่เป็นไร ประกอบประกอบ แล้วก็ใช้รีรีชาร์จ กด B กลายเป็นไขควง ไม่ใช่ไขควง สว่าน เออ แม่ เลโก้เป็นเกมที่ความคิดไม่หยุดยั้งจริงๆ กด B อะไรเอ่ย เล่นไงเนี่ย แค่เนี้ย ใช่เหรอวะ อ๋อ ใช่ฮะ
Come in. Fantastic Four, do you read me?
อ่า นิ ฟู
Loud and clear, Director Fury. We've taken down a comm tower that was blocking our signal.
นิฟูรี่เขา เรียกแล้วนะฮะ เราก็ไปดีกว่า
I'm on the other side of the castle. We could do with some backup.
อืมเอ้ยนี่ใช้นัตติง
Quick!
เออ เดี๋ยวเก็บเงินก่อน แม่งเงินให้น้อยอ่ะ ฉากมันแต่ละฉาก ดูดิ ไม่ให้น้อยได้ยังไง ได้แต่เหรียญเงินเนี่ย เนซู ประกอบ โอ เค
Why don't you show off your disappearing trick?
อันนี้ อันนี้เปล่า ใช่ อ่า ยังไงวะ แต่ผมว่ามันก็ไปได้แล้วนะ แป๊บนึงต้องใช้ความคิดฮะ อ๋อ นี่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  มามอตดอะไรล่ะ ประกอบลงไปสิ มันไม่ลงให้อ่ะ วาง โอ้โหแม่งเอ้ย รู้หรือเปล่าเนี่ยลำบากแล้วเฟ้ย ช่างแม่งแล้วขึ้นละ โอ้ยล่วงล่วง อ๋อ อ๋อ ให้ประกอบข้างบน ให้ประกอบข้างบน อ่า ใช่ด้วย ลิงมานี่ โหเหยียบหัวเลยเหรอ แม่งไปไม่ได้ตัวใหญ่เกิน เอานี่ไปแทน อื้อเจอเลย ขึ้นมาก็เจอเลย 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 ทุบแป๊บ เอ้า ติงขึ้นมาไงวะ ได้ข่าวตะกี้ขึ้นมาไม่ได้มันติดอะ ลิงมาก็สบายครับ เก็บเงินสบายสบาย เก็บเงินสบายสบาย แล้วฮิมันทอสอยู่ไหนเนี่ย เออ ฮิมันทอสอยู่ไหนวะ รู้สึกไม่ได้มากับเรานะ อืม อือ อืม ทุบทุบ อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อต้องใช้นี่ แม่สาวล่องหน ล่องหนดิ เป็นไงล่ะ โอ้โห ระดับนี้แล้วฮะ ไม่พลาดแน่นอน มาทุบอะไรเนี่ย เหยียบแป๊บ
You should be able to move certain objects with your powers.
กด B ละครั้ง อ๋อ แค่เนี้ย ผมร้อนมากเลยอะตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแอร์ฮะ พอดีผมเปิดแอร์ค้างไว้แล้วกลัวมันเปลืองค่าไฟก็เลยต้องปิด แป๊บนึงนะ กด B อ๋อต้องใช้ recharge มันนี่รีด เฮ้ย อย่าเพิ่งยุ่งสิ สมุนของดูม อืม อืม ขึ้นครับ กด B กดเท่ๆไม่ได้วะ สะดวกสบายนะฮะเนี่ย อื้อ อย่ามา ยุ่ง คนเก็บเงินอยู่ อย่ามายุ่ง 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 ท่องนะโมไว้เลย ท่องไว้เลยนะ อย่ามายุ่ง อืม ไปแล้ว ทุบอะไรฮะ อ้าว ทุบอะไร ทุบอะไร ประกอบ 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 ได้อะไร ได้อะไร อ๋อ ไอ้นี่ฮะ กด ไม่ใช่กดดิเลื่อน ทางก็เปิดใช่หรือเปล่า แล้วก็กล้องวงจรก็ไม่ทำงาน โอเค ทีนี้ก็ไปกันได้แล้ว โห นัตติ้งไม่อ่อนอย่างเงี้ย โอเคขึ้น เงิน เงิน เวลาเป็นเงินเป็นทอง ไม่พลาด โอเค เก็บเงินก่อนนะ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน เออ เรื่องเงินต้องมาอันดับแรก เออ สู้สู้สู้มานี่ อะไรเนี่ย อะไรมันกิ้งมาลงมา โอ้ย กดบี กดบี กดแล้วอะโอเค แล้วก็ใช้รีใช่เปล่า ผมรู้ฮะ เบสิกฮะ เบสิก ผมพอรู้อะไรแล้ว ตอนแรกๆมันเล่นง่ายอ่ะ เออ หลังๆแม่งทีนี่ งงเป็นไก่ เอ้ย งง งงเป็นไก่ตาแตกกันเลยนะฮะ กดบี อ่า ใช้ได้ แล้วก็กดบี ย้ำ อึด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  โอเค หลุดออกมาแล้ว ประกอบ มันชิวๆไงไม่รู้อ่ะ ใครคิดเป็นผมบ้างวะ โคตรชิวอ่ะ อะไรเนี่ย คืออะไรวะ สะพานมาแล้ว น้องมาดูชิวๆนะเว้ยด่านเนี้ย อืม ชิวมากเลย ดูดิ ไม่ได้หวือหวาอะไร ผมว่าด่าน X-Men ยังสนุก อ่า Human Torch ด่าน X-Men ครั้งที่แล้วยังสนุกกว่าเลยนะฮะ ไปหา Human Torch ก่อน มันอยู่นู่น กด B checkpoint เฮ้ย เผลอพลาด เดี๋ยวมานะครับ โอเคฮะ มาแล้วครับ ก็มันเป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าไงอะ อันสองนี่ save แล้วก็คือออกนะครับ อันนี้คือ save แล้วก็เล่นต่อ อันนี้คือออก โอเค ออกนะไม่ได้ save อันนั้นอะ ภารกิจคือต้องไปช่วยนิกฟูรี่กับ Human Torch นะฮะ จากข้างบน อาติกมานี่ดิ ก็ทุกคนใครเล่นเกมนี้ก็ เอ้ย ใครเล่นเกมนี้ก็จำเป็นบทเรียนไว้หน่อยแล้วกันนะ ตอน save ว่าอย่าเลื่อนเร็วเกินไปนะฮะ โอเค กล้องวงจรเหรอ กล้องวงจรเหรอ กล้องวงจร อ้าว ตัวอะไรเนี่ย มันปิดสะพานนะฮะ อ้าว ทำไมจึงทำกับฉันได้ ให้ได้ ซูมานี่ ไปล่างก่อน ชุบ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 กด แหม ชิวชิว มึงปิดสะพานเหรอ มึงปิดสะพานเหรอ อ๋อ ชิบหายต้องใช้รีชาร์จ ทำไงทีเนี้ย อ๋อ นี่ไง ดึงปลั๊กออก มันดูชิวๆอ่ะ ชิวมากด้วย โอเค สแตนลีย์เฮล สแตนลีย์อยู่ไหนวะ ลีดมานี่ ลีด วิ่ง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 ให้ไว กด B แล้วก็ X รัวๆ เปิดสะพานฮะ ไม่ใช่เปิดสะพานนี่หว่า ก็เปิดสะพาน อะไรของผมเนี่ย เออ มึนๆนะช่วงนี้เรา หรือว่าด่านมันไม่ค่อยหนุกวะ เลยมึนๆ โอเค แล้วก็ แล้วก็อะไรล่ะ แล้วก็ทุบเงินนะ หาเงิน เดี๋ยวก็ครบละ ไม่ต้องห่วงละ เอาลีดมานี่ดิ ต้องใช้ลีดฮะ มนุษย์ยางยืด ทำไมนี่มันดิ้นได้วะ เออ เป็นปลาหมึกหรือไงฮะ ยังมีเซลล์อยู่เลยยังดิ้นได้ กดบี จำด้วยนะวะ เอ้ย ดึง ก็สะพานงอก นับติงขึ้นเงี้ยฮะ กระโดด อ่า เหมือนเดอะฮักอะ อือ ไอพวกวิกฟิกอะไรพวกนี้เว้ย เขาจะขึ้นแบบนี้กัน อุ้ยนั่งชิวกันเลยนะพวกมึง รับลมหนาวเหรอ อะ รับลมหนาวเหรอ อือ
Clobber!
ชิลมากฮะด่านนี้ ดูเพลินๆไว้แล้วกันนะท่านผู้ชม มันชิลกันจริงๆ แต่น่าจะไม่ชิลแล้วถ้าเกิดเจอด็อกเตอร์ดูมฮะ อือ เมื่อกี้ผมเผลอทำอะไรไปอะ ว่าแล้ว เฟี้ยง อือ ประกอบประกอบ ประกอบด้วยความเร็วฮะ มันเร็วตรงไหนวะ ช้าอยู่ดีอ่ะ เออ กดบี้ กดบี้ ทำอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ เป็นทอสู้ๆ คุ้มกันตัวเองให้ได้ นี่ฮะ ตรงนี้ โอ้ยพลาดพลาด อ๋อ นี่มันแท่นเหยียบของกัปตันนี่ว่ะ ดูดิ เห็นปะ โอเค ทางเปิดสิ ทางเปิด เอ้ย ทางเปิดหน่อย ทางเปิดสิ ทางเปิด โอเค อีเวนทอส ข้าพเจ้ามาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว แล้วสแตนลีย์ก็ help me อยู่นั่นแหละ แล้วตัวเองอยู่ไหนแล้วบอก help me อ่ะ อ่า ใช้ Human Torch ได้แล้วฮะ ชิวๆ ชิวๆ ด่านนี้ชิวๆ ชิวๆฮะ เล่นเพลินๆ เล่นเพลินๆ ทำกับตูไว้เยอะ ทำกับตูไว้เยอะ เป็นไงล่ะ พอพวกมาช่วยเป็นไงล่ะ เออ เข็ดดิ ทีหลังอย่าจับไว้นะ ทีหลังอย่าจับไว้ แล้วที่นี่มันหนาวขนาดนี้ Human Torch แม่งไม่ละลายหรอวะ เอ้ยไม่ใช่ละลายดิ เขาเรียกว่าไง ใช้พลังไม่ได้อะ ไม่ ไม่กลายเป็นน้ำแข็งเออ ต้องพูดงี้ดิ เออ ไม่เป็นไรฮะ สายฟ้า มันเล่นชิวๆอะด่านเนี่ย ชิวมากด้วย ไม่ใช่แบบชิวๆอย่างอื่นนะ โคตรชิวอะ ก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ มันชิวไงไม่รู้ ด่าน X-Men ยังหนุกกว่าเลย อืม ด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้หวือหวา ผมว่าน่าจะหวือหวาตอนท้ายๆแหละผมว่านะ เพราะตอนนี้อยู่นอกปราสาทอยู่เลยฮะ ยังไม่เข้าปราสาทเลยเนี่ย ก็อย่าเพิ่งปิดนะ ผมก็ยังไม่รู้มันจะสนุกหรือเปล่า สแตนลีย์ help me อยู่นั่นแหละ อยู่ไหนล่ะ โอเค หนึ่งอัน บินดิ บินด้วยความเร็ว
This might require some extra muscle power.
อ้าว ไอเจนโคสันเหรอ ไอเจนโคสันพูดอะไรวะตะกี้ นี่ต้องใช้บูเบอรีน ซึ่งไม่มี เอ้ยนี่ต้องละลาย อ่าใช่ละลาย ประกอบดิ ได้ไรได้ไรได้ไรนี่มันของกัปตันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ nothing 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 สิครับ โอเค กด B รัวๆด้วย ออกมานี่ เฟี้ยง ลงมันขึ้นบันไดต้องแบบเทพๆฮะ
I've got bad news.
อ้าวนิกฟู รี่
The only way to bring the lift down is to trigger the alarm, which I bet will bring us a lot of unwanted attention.
สวัสดีนิกฟูรี่ สวัสดี นิกฟูรี่ สวัสดีนิกฟูรี่
Triggering the alarm? Isn't this supposed to be a surprise attack?
สวัสดีนิกฟูรี่ ช่วยนิกฟูรี่ได้หรือยังเนี่ย มันทอดมานี่ กด B เผาดิเผา ละลายไม่ใช่เผา กด B โอเค แล้วไงต่อ ก็ใช้ซูใช่หรือเปล่า กด B ปึ๊บ แล้วก็ กดสวิตช์ โอเค ได้แล้ว โห โคตรโหด เลเซอร์แม่งยิงแบบ ยิงแบบ ยิงแบบอะไร อ่า เล่นนิกฟูรี่ได้ด้วย อุ้ย เกิดมาไม่เคยเล่นนะเนี่ย ผู้บัญชาการของหน่วย ของหน่วยชิล เกือบพูดว่าหน่วยฟิลแล้วไง โอเค เห็นแวบๆฮะ เอ้ย จะเต็มแล้วว่ะ นิกฟูรี่ก็ พลังไม่มีว่ะ <laughs> เออ นิกฟูรี่ไม่มีพลังนี่ว่ะ ผมลืม ใช้ปืนเป็นอาวุธนะฮะ น่าจะเก่งเรื่องทางสมองแหละผมว่า อ่า เต็มแล้ว
Hey, no.
ทุบ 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 โอ้โห ปล่อยแตกเลย ไม่ธรรมดา นี่มัน อุ้ย หล่น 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 อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไม่ตายนะฮะ ฉันยังไม่ตาย โอเค ขึ้นมาได้แล้ว ตรงนี้ก็กด B รัวๆหรือเปล่า อ๋อ รัวๆ ดึง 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 คืออะไรเนี่ย
That's our ride, team.
อ๋อ เฮ้ย ทำไมเหมือนหน้าคิปเปอร์เลยวะ ดูดิ เหมือนหน้าคิปเปอร์เลยฮะ อืม อืม ทุบ ทุบ ลงมานี่ อู้ เยอะจังเลย ลงมา ทีนี้ตกใจ ตกใจเลยว่าพี่แอดวงคาราบาว เออ แล้วเกี่ยวอะไรกับพี่แอดวะเนี่ย หินมันทอด หินมันทอด เผาอะ ปึ๊บ ประตูจงเปิดออก แม่งรับเสียงเลยนี่หว่า โหโห เงินเงิน กด B ไม่ใช่กด B มาเหยียบ น้ำหนักไม่ถึงฮะ โอเค ต้องใช้นัตติงเหยียบด้วยนะ น้ำหนักไม่ถึง โอเค ขึ้นแล้ว อ่าเข้าปราสาทมาแล้ว
No Spider-Man?
อ้าวกินกอบบิน
I do so enjoy winding him up.
He won't give up.
มากินกอบบิน หรือจะเอาฮะหรือจะเอา แค้นมามากพอแล้วนะ เออ แค้นมาก ส่วนตัวเป็นแฟนของสไปเดอร์แมน เออแค้นมาตั้งแต่ในหนังแล้วแค้นมาตั้งแต่ในหนังแล้ว
Take this!
กูรำคาญเสียงหัวเราะมึงอะ
Dumb drones!
ผมว่าเรื่อง หยาบๆขอ
I'll deal with you myself.
เราเว้นละกันเอาจริงๆมันอยู่ตัวเองไม่ได้ถ้าไม่มีคำหยาบมันก็ไม่ได้อรรถรสอะ เหมือนเล่นเกมเล่นเกมแต่ไม่มีเสียงพูดนะฮะ กินกอบบินอยู่ไหนอะ โอ้โหโหดนะเนี่ย เฮ้ยตื่นได้แล้ว ยิงอะไรยิงอะไร ไปฮะวิ่ง รอก่อน เฮ้ยประกอบไม่ได้ด้วยว่ะมือมันใหญ่เกิน มันนี่นี่นี่มันนี่มันนี่มันนี่ รีริชาร์จประกอบ โหเสียงเพลงได้อรรถรสมากฮะ หวังว่าคงไม่ติดลิขสิทธิ์นะผมขออย่างเดียวพอ กดบี
Come on, you big ugly orange rock!
รับประ
You
ทาน
stop me!
เออรับประทาน
Pathetic little...
เฮ้ย โอ้จะมาสู้ตัวตัวกับนัตติงเหรอมึงคิดผิดแล้วบอกตรง เออ บอกตรงคิดผิดใหญ่หลวงเลย เออโคตรคิดผิดอะ
I
เรียกอะไรอ๋อ
nothing.
เรียกเครื่องร่อนมันฮะ อ๋อมันหนีไปแล้วอะตามดิตาม ตามไม่ได้อะ เอ้ยพวกนี้นี่มากันเยอะเกินไปแล้วนะ ไปตามลูกพี่ไปมาไปตามลูกพี่ไปมา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตามลูกพี่ไปมาต้องตามลูกพี่มาไปดิเอ้ย เออถูกแล้วโอ้ยอะไรผมเนี่ยมึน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  ชีวิตนี้ อยู่ยากขึ้นทุกวันนะตั้งแต่มีไอ้ลูกสมุนเยอะแยะเนี่ย โอ้โหแม่ง
Destroying the Fantastic Four. What a pleasant surprise.
มันบอกไม่มีสไปเดอร์แมน มัน มันคิดว่าสไปเดอร์แมนจะมาด้วยนะฮะแต่ที่จริงไม่ใช่มีแต่แก๊งมิสเตอร์ Fantastic Four มานะฮะ โอ้นัตติงเดสมอลเล่ โอ้ยอย่าสิอันนี้ไงประกอบ อุ้ยตัวแตก ตัวแตกหนีเร็วมาอยู่เร็ว ประกอบเร็วๆดิซูสตอมประกอบเร็วๆโอ้โหมาเทนนิส ไอเดียคนล้ำอ่ะ มาดิมาดิมาดิ
Worms!
เจ็บนี้ไม่ลืม เจ็บนี้ไม่ลืม เจ็บนี้ไม่ลืมอะเจ็บนี้ไม่ลืม ตอนนี้เครื่องรอดแน่เลย ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี โอ้ยมันหนีไปแล้ว เหลือแค่หัวใจเดียวเองอะ โอ้เกือบแล้ว เกือบเล่นมันได้แล้วฮะ เดี๋ยวทุบอะไรก่อน โอ้โห ลูกสมุน ลูกสมุนเยอะ เยอะเกินความจำเป็นนะฮะ อือ อือ เฟียงหินใส่แม่งได้ไหมเนี่ย อือ อือ เฮ้ย เริ่มหนุกแล้ว เริ่มหนุกแล้ว แล้วโอ้ มันบินล่อนไปล่อนมา ล่อนไปล่อนมา ล่อนไปล่อนมา
This is getting dull without the spider to keep me entertained.
โอ้ เดี๋ยวให้ ตัวอื่นไปประกอบนะติงเขามือใหญ่ฮะ ประกอบไม่ได้ ประกอบประกอบ อย่าเพิ่งมายุ่งนะตอนเนี้ย มายุ่งทำไมฮะ อ๋อ ชิ้นส่วนยังขาด ชิ้นส่วนยังขาด ชิ้นส่วนยังขาดฮะ ประกอบได้ยัง หรือว่ามันไม่ได้ให้ประกอบวะ ให้ประกอบเนี่ย โอเค กด บี กลายเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เครื่องส่งสัญญาณนะ โอ้
Don't believe it!
ล่วง
You won't get away with this!
ล่วง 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 ล่วงเหรอ ล่วงเหรอ นี่มัน ซีเฟอร์ฟัฟเฟิล
Fools! Don't force me to use Doctor Doom's Doom Ray of Doom!
Does that look like a ray gun to you, Reed?
ดูมอย่างเดียวเลยอะ
Usually ray guns use focused light, whereas this appears to use cosmic energy.
พูดเป็นอยู่คำเดียวคือดูมนะฮะ
Why don't you just ask him? Villains love to talk about their stuff. Hey, Doom, what is that thing?
Oh, you'd like to see it in action? Very well.
ยิงไม่ออก
Hmm.
เฮ้ย โลกีอยู่ด้วยเหรอ อุ๊ย
Huh?
Uh.
อ้าว ก็จบกันไปอีก part แล้วนะครับ รู้สึก part นี้สั้นนะ เออ สั้น ติง นิกฟูรี่ ดูมบอท กินกอบบิน โอเคครับ เงินก็ ล้านหนึ่งฮะ ครบป่ะ ถึงป่ะ อุ้ย ไม่ถึงว่ะ เฮ้ย เกือบถึงล้านหนึ่งอะ เพราะเงินเลโก้ใช้เปลืองมาก ครบร้อย
Hey, no.
ได้หนึ่ง ต่อไปก็ได้สองฮะ โอเค ไปดู story กันต่อเลย
Shield Helicarrier, this is Fury. Hill, are you there?
Here, sir.
Listen, we've located our silver friend. We'll bring him back to the carrier. Doom is taking off with Loki. That's a bad match. Bad for us, I mean. Can you locate them?
We can.
Just like you can track me anywhere, apparently.
Ugh. They're headed out to sea, sir.
Contact Professor X and see if he can spare some mutants to help us track down all of Doom's associates.
Yes, sir.
โห โคตรโหดเลย ต่อ ไปคงได้เล่นเป็น
Loki and Doctor Doom are heading out over the ocean,
ไอรอนแมนนะฮะ part ต่อไปก็คงได้เล่นเป็นไอรอนแมนแหละ
possibly looking for more cosmic breaks. We need you to fly out there and find them.
นะ ผมพูดซ้ำทำไมวะว่า part ต่อไปได้เล่นเป็นไอรอน แมน
What is Brother Loki thinking, associating with this villainous Doom character?
แล้วผมจะพูดซ้ำทำไมว่า part ต่อไปได้ เล่น แล้วผมจะ พูดซ้ำทำไมว่า part ต่อไปได้เล่นเป็นไอรอนแมน เออ
Take it easy, Hammerhead.
Mark สี่สิบสอง Mark ที่ผมชอบที่สุดแล้วก็
We need to find him first.
บุตรแห่งโอดิน บุตรแห่งแอสการ์ด ท่อ ชาร์จโชว์พลังหน่อยฮะ อุ้ย คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ รอ part หน้านะ ก็อย่าลืมติดตาม part หน้านะครับ ถ้าชอบ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like แล้วก็ Subscribe และอย่าลืมแชร์ให้คนอื่นเขาดูด้วยล่ะ ทำตามนี้เลย เลือกกันไหนก็ได้ จะโพสต์เกี่ยวกับอะไรก็โพสต์ไปเลยครับ ตามสบายคุณเลย ก็ขอขอบคุณครับ ที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ บายจ้า